เรื่องนี้ไปดูการต่อสู้ของยอดนักสู้สองฝ่าย
นายเจริญสังกตา สังกัดพัทลุงการกุศลมูลนิธิสองหนึ่งศูนย์ และไปถึงก็มีชาวบ้าน ล้อมรถอยู่
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงรถคันนี้อยู่ดีๆคนก็มามุงดูกัน โอ้โหมากันเยอะแยะเลยจะมุงดูอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยแค่รถเสียจะมุงทำไมรถเสียก็แค่ตามช่างให้มุดเข้าไปซ่อมแค่นี้เอง นี่ไงช่างมุดออกมาแล้วว้ายงูงูงูจงอางด้วยตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้มันพญางูแล้วแล้วจะจับมันได้ยังไงเนี่ย ไม่เห็นยากเลยแค่เอาไม้คล้องก็จับได้แล้วว้ายทำไมจับได้ง่ายๆอย่างเงี้ยล่ะเอาเอาดึงออกมาดึงออกมาโอ้โหดึงไม่ออกครับจับง่ายก็จริงแต่งูเนี่ยแข็งแรงมากเลยดึงไม่ออกครับ เออสองไม้ไม้เดียวไม่ได้ผลต้องใช้สองไม้เลยงูตัวเดียวจะสู้คนสองคนได้ไงปะโธ่ เอาเฮ้ยสู้ได้ว่ะเฮ้ยโอ้โห แกแข็งแรงสมเป็นพญางูจริงๆเลยงูตัวเดียวกับคนสองคนยื้อกันอยู่นานครับยังเอาชนะงูไม่ได้ สุดยอด นี่ต้องเพิ่มคนเข้ามาจับตัวแกะออกเลยครับยังไงก็เสร็จอยู่แล้วงัดกันอยู่นานแต่ก็ไม่เสร็จครับมันไม่ยอมครับเอาเอาดึงดึงดึงคนตั้งสี่ห้าคนยังสู้งูตัวเดียวไม่ได้โอ้โหแข็งแรงจริงๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่นานยังเอาชนะงูไม่ได้ยื้ออยู่นานงูยังแผ่แม่เบี้ยอยู่เลยครับเนี่ยโอ้โห จนหลายชั่วโมงผ่านไปพญางูเริ่มอ่อนล้าตัวเริ่มไม่ตึงแล้วครับออกหย่อนๆแล้วก็ค่อยๆไหลลื่นออกมาหมดสภาพพญางูเลยแต่ไม่ว่ายังไงก็ถือว่าสู้อย่างสมศักดิ์ศรีพญางู ดูสิตัวยาวเบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้โหใจยังสู้อยู่แต่ไม่มีแรงแล้วอะหมดแรงแล้วอะ เอาเข้าถุงดีกว่าเรา เออเข้าถุงแล้วจะเข้าถุงยังไงเนี่ยถ้าปล่อยไม้เนี่ยเฮ้ยมันฉกเอานะเนี่ยมันฉกเอาเฮ้ยจะเอายังไงจะเอาไม้ออกยังไงอ๋อไม่มีปัญหาครับก็จับไปทั้งไม้นั่นแหละครับโอ้โหสุดยอดพญางูขนาดโดนจับยังไม่สิ้นลายครับต้องจับไปทั้งไม้ไม่กล้าปล่อยครับเดี๋ยวมันกัดสมศักดิ์ศรีงูจงอางขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
งูจงอางมันก็โผล่ออกมาจับอยู่ชั่วโมงงูจงอางออกมาพยายามจนจนจนได้ออกมา
ผมเข้าใจคำว่าสมศักดิ์ศรีก็วันนี้นี่แหละ พี่งูเขาเจ๋งจริง
ขอขอบคุณคุณเจริญสังคทาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยพัทลุงการกุศลมูลนิธิจังหวัดพัทลุงเรื่องคนสู้จงอาง